รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
เสนอ ยังทำดีตามพ่อสอน คัดหนึ่งเทคหนึ่ง กล้องพร้อม
ปิด
พี่โนนี่ค่ะมองกล้องนี้เป็นหลักนะคะ ทุกคนพร้อมนะ ห้า สี่ สาม สอง action ยังทำดีตามพ่อสอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพูดคุยกับพลอยสวยและพี่หมิงใจกันถึงเรื่องหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น มีด้วยกันหลายข้อครับ และข้อที่ผมประทับใจก็คือ เรื่องที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น สอนให้เรารู้จักทำตามลำดับขั้นตอนครับ
โห ต้องใช้ความอดทนน่าดูเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย เย้
แย่
หนูชื่อนางสาวอารีชวีวัฒน์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ค่ะ คือเรื่องลำดับขั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องเรียนรู้ว่าต้องทำอะไรก่อน ต้องเรียนรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ สิ่งไหนไม่สำคัญ และสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดเราต้องทำไปก่อน และอย่างที่ไม่ค่อยสำคัญเราจะทำตามที่หลังค่ะ เราต้องการเรียนอย่างเช่นการทำการบ้านอย่างนี้ค่ะ เราต้องหรือว่าพรุ่งนี้จะเรียนอะไรก่อนแล้วคือเราต้องรีบทำการบ้านอย่างนั้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำของวันถัดๆไปค่ะ ถ้าเรารู้จักกันในการเรียงลำดับขั้นตอนว่าเราต้องทำสิ่งใดก่อน มันก็จะทำให้เราทำงานนั้นเสร็จและรวดเร็ว และมีมีระบบด้วยค่ะ ค่ะ หนูก็ได้นำมาปรับใช้ในการทำนาข้าวค่ะ คือโรงเรียนของเรานะคะได้ มีการทำนาข้าวในโรงเรียนค่ะ คืออย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำนาข้าวเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ การดูแลรักษา แล้วก็การเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้ของข้าวค่ะ หรือคืออย่างที่สองนะคะ คือเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูก อย่างแรกคือเราต้องเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์เสร็จแล้วก็เราต้องไปเตรียมแปลงนา ในการเตรียมแปลงนานะคะ เราต้องไปไถดาดไถพรวน แล้วก็คราดดินพร้อมที่จะปลูกค่ะ แล้วเราก็จะปลูกในเดือนกรกฎาคมค่ะ จากนั้นเราก็จะดำนาในเดือนพฤศจิกายนค่ะ คือความประทับใจก็คือเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ถ้าเรารู้จักพอและเพียงในชีวิตของเราก็จะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรือง ถ้าเราพอเพียงในสิ่งที่เรามี ก็จะไม่ทำให้เรามีความโลภ จะไม่ทำให้เราจนค่ะ ถ้าเราพอเพียงเรารู้เรารู้จักในการปลูกพืช แล้วก็พอเพียงในการใช้เงิน หรือว่าทำสิ่งต่างๆ แล้วก็เราพอใจในสิ่งที่เรามี ก็จะทำให้เรา มีชีวิตที่ดีค่ะ การทำความดี การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นแบบนี้ค่ะ การที่เราเป็นคนดี เราก็สามเราสามารถทำให้เราได้แล้ว เราสามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ด้วยค่ะ
ยังทำดีตามพ่อสอน เฮ้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะพลอยสวยพี่เหม่งจ๋าย ตัวอย่างที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
ดูเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะพลอยสวยว่าพลอยสวยทำได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น ไม่ใช่ว่าจะใช้กับผู้ใหญ่เท่านั้น เด็กและเยาวชนอย่างพวกเราก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะน้องพลอยสวยเห็นด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ
ยังทำดีตามพ่อสอน สวัสดีครับ
ครับ ผ่านค่ะ เอาบทซีนห้าไปต่อกับพิธีกร อ้าว ทุกคนเปลี่ยนซีน เดี๋ยวแสงหมด
ในการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น พระองค์จะทรงเริ่มต้นจากสิ่งที่จำเป็นที่สุดของประชาชนก่อน โดยเริ่มจากสิ่งที่จะเอื้อประโยชน์ได้โดยไม่ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ให้ความรู้ทางวิชาการ ใช้เทคโนโลยีเรียบง่าย เน้นการปรับใช้ภูมิปัญญาที่สามารถปฏิบัติได้และเกิดประโยชน์สูงสุด
หนูมีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแรงบันดาลใจค่ะ หนูจึงตั้งใจเรียนและมีความอดทนค่ะ รายการยังทำดีตามพ่อสอนทำให้หนูรู้จักหลักการทรงงานและเข้าใจคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้อย่างชัดเจนค่ะ ยังทำดีตามพ่อสอน
ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่า การที่จะร่วมมือการทำงานให้ราบรื่น สำเร็จ และดำเนินก้าวหน้าต่อเนื่องกันไปได้นั้น นักปฏิบัติงานทุกคนจะต้องมีวินัยสำหรับใช้กับตนเอง คือ ต้องไม่ประมาทปัญญา ต้องรักษาความจริงใจ ต้องสลัดทิ้งความคิดจิตใจที่ต่ำทรามอ่อนแอ และต้องทราบตระหนักในความสำรวม ไม่ฟุ้งเฟ้อ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่จะช่วยให้งานเป็นงาน และให้ชีวิตมั่นคงเป็นสุข พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ยังทำดีตามพ่อสอน เทปยี่สามซีนสาม cut หนึ่ง take สอง edit แมงจ๋าย
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถ
ก็สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาคงไม่รู้ค่ะ
โอ้ยเสียงน้ำ
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะคลิปโลแป๊บนึง